สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะวีโก้สี่ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงมาฝากหนึ่งคันนะครับ หลังคาแครี่บอยพร้อมเลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ไม่เคยชนผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ Toyota Vigo เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาดีเซลครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ตัว อี พี Runner ปี สองพันแปด นะครับ หลังคาแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังหากระบะ สี่ ประตูนะครับ ชอบ Vigo มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์ครับ ไมล์ประมาณ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบ เป็น สี่ ประตูนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ เดินทางใกล้ไกลสบายแน่นอน ดูแลง่ายใช้กันได้ยาว ที่สำคัญคือทนทานนะครับ และเป็น สี่ ประตู มีหลังคาเรียบร้อยนะครับ สายค้าขายท่องเที่ยวสายใช้งานใช้ได้หมดนะครับ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ Toyota Vigo ตัว อี พี Runner เครื่อง สามพัน ดีเซลครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยจัดงามจัดราคาน่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ ภายในสวยระบบไฟฟ้านะครับ ทำเบาะหนังมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยสะอาดกว้างนั่งสบายขึ้นลงก็สะดวกสบาย ตัว อี พี Runner เครื่อง สามพัน มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ทนทานแน่นอนนะครับ กับ Vigo Vigo ตัวนี้นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน รีบจับรีบจองครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีรอรับรถนะครับ ทนทานดูแลง่าย รถอยู่มีนบุรีนะครับ มาชมได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ สวยจริงสภาพดีจริง ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ เน้นทนทาน เน้นใช้ยาว วีโก้เป็นรถตลาด เป็นรถเจ้าตลาด อะไหล่ซ่อมบำรุงดูแลง่าย หาได้สบายครับ และคันนี้ราคาสภาพแจ่มมากๆนะครับ ยกสูงแท้โรงงาน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ